เบสนฤเบศครับ มีวงแล้วก็ทำเพลง ไม่มีวันไหนไม่เขียนเพลง แต่งมาประมาณ สอง ปีรวมๆประมาณ สองร้อยยี่สิบ เพลงครับ
โอ้โห
ฉันไม่ดี ฉันโง่จะตาย ไปรักคนอื่นดีกว่า
เนี่ยแล้วคุณก็ทำกรรมการผมพังไปแล้วเนี่ย
ความตั้งใจของผมที่เข้ามากรุงเทพประกวดทำไงก็ได้ให้ให้ชีวิตมันดีขึ้น หาเงินได้เยอะขึ้นเพื่อเพื่อ เพื่อพ่อกับแม่ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมก็ป่วยและแม่ก็ป่วย แล้วก็ตากฝนกันไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาหมออะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลย ตั้งปฏิญาณตัวเองว่า โอเค จะหาเงินจากเพลงนี้เพื่อจะซื้อรถให้ได้ ซึ่งทำได้ การมาอยู่จุดเนี้ยวันเนี้ย ได้ออกรายการได้ออกทีวีคือ มันคือกำไรชีวิตผมครับ มี คอนเสิร์ตติดต่อมาเยอะขึ้น มีเงินมากขึ้นแล้วก็คุณค่าในงานเรามันเพิ่มมูลค่ามากขึ้นอะไรแบบนี้ ครั้งนี้คืออยากมา ร้องเพลงในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก แล้วก็อยากเอาวัฒนธรรมของตัวเองภาคใต้เนี่ยยกระดับขึ้นมาใส่ในดนตรีทำโชว์นี้ให้ดีที่สุด
วันนี้ครับเขานำเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงแทนความคิดถึงของคนที่อยู่ไกลครับซึ่งนั่นก็คือเพลงดวงเดือนของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์นั่นเองครับมาดูกันว่าความคิดถึงของคุณเบศจะทำให้เขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่ครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับคุณเบศนฤเบศกับเพลงดวงเดือนครับ
คืนนี้จันทร์ สว่าง แต่ใจ ฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคย เคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญา กันไว้ ขอให้เธอ เป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทาง ให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจ ยังห่วง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจ อ้างว่าฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที คิดถึงสวนยางยามพลบคำคิดถึงความหลังยามนั่งแคลคิดถึงกับข้าวพี่มือแม่คิดถึงพ่อเฮอว่าคิดถึงอย่างแรงคิดถึงแม่เท้าที่อยู่บนวันล้านมาอยู่เมืองกรุงมุ่งเดินตามฝันไม่นานอย่าเฮอคงได้เจอกันขอฝากดวงจันทร์ว่านำทางล้านที ว่านำทางล้านที อย่า ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที คิดถึงอย่างแรง คิดถึงอย่างแรงว่าคิดถึงอย่างแรง ก็มันคิดถึง เธอ
คุณเบส
ว้า
โอ้โห
ว เป็นดวงเดือนในเวอร์ชั่น
emotion อีกแล้ว
แล้วก็เป็นแบบแนวทางใต้เลย
ครับ
โอ้ยซึ่งคุณแต่งเองถูกไหม
แต่งเองครับครับผม
ในท่อนแรปนี้ ทำไมถึงเลือกอยากจะร้องเพลงนี้วันนี้อยากจะสื่อสารสิ่งนี้ออกไปในวันนี้
ตอนที่จะมารายการ นี้คือก่อนจะมาเทปแรกคือผม วันที่ทีมงานโทรมาบอกว่า เบสมาเลือกเพลงนะ ซึ่งณเวลานั้น ผมนั่งอยู่ข้างเตียงย่า รอเวลาที่ท่านจะไป ซึ่งเพลงเนี่ยผมเขียนให้ย่ากับยายเพราะผมโตมากับท่าน ผมอยากร้องให้ท่าน ว่าหลานคนนี้ทำได้ครับ อยากให้ท่านรู้ว่าผมคิดถึงมากๆ
ผมเชื่อว่าวันนี้เสียงเพลงที่เบสร้องออกไป คุณย่าน่าจะได้ฟังอย่างแน่นอน ขอเสียงปรบมือให้เบสอีกสักครั้งครับ คุณย่ารับรู้ได้ ว้าวมันมันดีมากฮะ
ร้องไห้อีกแล้ว ร้องไห้อีกแล้ว
เรากั้นมันไม่ได้หรอกเรื่องอะไรแบบนี้มันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะไม่เป็นไร นะฮะ อ่ะดูแล้วมีคณะกรรมการท่านไหนพร้อมไหมฮะ พี่ตู่ก่อนเลยครับ
ผมว่าสิ่งที่ที่เบสมีแล้วก็เราเห็นกันตั้งแต่รอบที่แล้วก็คือการถ่ายทอดอารมณ์การสื่อสารอารมณ์ที่ทำได้ดีมากๆนะครับ ผมขอชื่นชมตรงนั้นผม ผมชอบ เนื้อที่คุณแต่งขึ้นมาผมมองว่า ว่าคุณแต่งได้ขนาดเนี้ยน่าจะมีกรรมการท่านไหนพูดมาก่อนว่าที่ของคุณคือจริงๆแล้วเวทีเนี้ยคุณมาได้นะคุณมาโชว์ของคุณแต่ที่ของคุณจริงๆคือศิลปิน แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดรอบที่แล้วเนี่ยผมจำคุ้นๆเหมือนว่าผมพูดเรื่องอารมณ์เนี่ยเหมือนกันว่าพี่แพทเขาจะชอบบอกว่าการร้องด้วยอารมณ์เนี่ยมันเหมือนยืนอยู่บนคมมีดผมรู้สึกว่ารอบที่แล้วคุณก็มีความแบบ break down ระหว่างเพลงทำให้ร้องจบได้ไม่สมบูรณ์อันนี้ก็ก็มีนิดนึงนะครับเรื่องของอารมณ์ที่รู้สึกว่ามันมัน
อืม
take over คุณจนจับคีย์ไม่ถูกช่วงหนึ่งนิดนิดหนึ่งซึ่งมันก็เป็นแผลเล็กๆนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ว vibe ของคุณโดยรวมอ่ะมันก็ทำให้โชว์มันผ่านไปได้ด้วยดี
ขอบคุณพี่ตู่ครับ
ขอบคุณครับ
พี่แพทครับ
แพทครับ
ไหนๆพี่ตู่พูดเรื่องคมมีดขึ้นมาแล้วแพทก็ต่อเรื่องนั้นเลยคือแพทรู้สึกว่าเบสเป็นคนที่มีอาวุธหลายอย่าง เปรียบเหมือนกับสมมติเป็นซามูไรหรือเป็นนักดาบเนี่ยเป็นคนที่มีดาบสามเล่มอ่ะ คือ ไม่รู้ดูวันพีซมาแล้วหรือเปล่า
โอ้นี่มันวันพีซสิครับ
เออแล้วมันเลยรู้สึก
ครับ
อ่าครับ
ว่า คือเขาแต่งเพลงเก่งดาบเล่มที่เป็นแต่งเพลงก็คือคมมาก
ครับ
แล้วเขาเป็นคนพื้นฐานการร้องเพลงเนี่ย ดีคือเขาเป็นดาบที่คมเล่มที่สองเล่มที่สามคือ emotion เขามันสุดเขากล้าที่จะเปิดออกมา แต่แพทคิดว่ากระบวนท่าที่ไม่ได้ฝึกบ่อยๆอ่ะ คือการเอาสามอย่างเนี้ยมาควงบนเวทีที่มีคนดู มันต่างกันกับการที่เรา ฝึกทีละเล่มอยู่ที่บ้านแต่พอมันขึ้นมาปุ๊บเอาสามอย่างมา มาแบบ ฟันบนเวทีอ่ะ คราวนี้ฟันเข้าเนื้อตัวเองเต็มไปหมดเลยอ่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะยังอ่อนซ้อมกระบวนท่าขึ้นเวทีอยู่ทำให้ทั้งสองรอบเราเรา break down เบาๆแล้วเอาไม่อยู่ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นเรื่องนี้ที่อยากให้ลองกลับไปทำการบ้านเพิ่ม ไม่ว่าจะเวทีนี้หรือเวทีไหนยังไงกระบวนท่านี้ก็ต้องฝึกถ้าเราจะควงสามดาบแบบเนี้ยนะเออ
ผมสนุกกับการนึกภาพตามจริงๆ
ใช่
ครับ
คือแพทเห็นวันพีซจริงๆสาม
ซึ่งมันเข้าใจด้วยนะ
อืมเข้าใจ
ดาบ
แล้วชอบปุ๊บดาบ
คมกว่าสามดาบก็คอมเมนต์พี่แพทนี่แหละเมื่อกี้
เพิ่งดูวันพีซมาด้วยแล้วมันมีคนที่มันเป็นสามดาบแล้ว
คมกริบ
เออเออ
คาบดาบหนึ่งอยู่
เออบางคนดูก็ไม่ได้อะไรมาแบบนี้นะพี่นะ
เออ ครับผม
ผมเลยเป็นต้นอ่ะเออ สุดยอดนี่ถือว่าเป็นคำคอมเมนต์ที่ดี
โอ้ดีมาก
มากๆได้ทั้งคำชมและได้คำที่สามารถนำเอาไปปรับใช้ได้ด้วยสำหรับคุณเบศนะฮะ
ใช่ครับผมเอาละครับคุณเบศครับคุณเบศต้องขอเปิดคะแนนจากคณะกรรมการหนึ่งท่านครับ
ครับ
อ่า ขออนุญาตเลือก หนึ่งท่านที่ผมร้องเพลงจีบไปเมื่อเทปที่แล้วครับ พี่ตู่ครับ
ครับผม
พี่ตู่ครับ
<laughs>
ทำไมฮะทำไมถึงเลือกพี่ตู่ในวันนี้
ทำไมครับ คุณถูกใจอะไรผมครับ
อ่า ผมรู้สึกว่า ผมอาจจะสื่อสารกับพี่เพชรได้ได้เยอะในเทปที่แล้วผมอยากรู้ว่า ผมจะสื่อสารกับพี่ตู่ได้ได้ได้
ได้ถึงขนาดไหน
ขนาดไหน
ครับผมอ่ะมาลุ้นกันครับหนึ่งร้อยคะแนน พี่ตู่ให้คุณเบศไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ มากที่สุดคือเก้าสิบเอ็ดคะแนน
เอ็ด
และจากหนึ่งร้อยคะแนน พี่ตู่ให้คุณเบศไปทั้งหมด แปดสิบแปดคะแนน
แปดสิบแปดคะแนนเฮ้ย